หมอกขึ้นเลยครับตอนเช้า มันก็จะมีหลายโซนมากเลยนะครับโซนพักผ่อน เวลาเราเข้าพักเนี่ยเราเปิดห้องก็จะมีได้บัตรอาหารมา เป็นแบบมื้อบุฟเฟ่ต์ นะครับ ทีมงานแล้วก็กำลังเดินทางไป รับประทานอาหารเช้านะครับ วันนี้ก็มีฝนตกริน อากาศโดยรวมก็โอเค นี่โซนนี้ยินดีนำเสนอมากครับ ดูครับ ปลาเยอะมาก